สวัสดีค่ะ น้องลูกเกดนะคะ จากช่องลูกเกดฟอร์ดค่ะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้จะมารีวิวคันนี้เลยค่ะ รุ่น Ford Next Gen Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นรุ่นที่ฮิตและตามหารถหนักมากเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นคันสีเทานะคะ ราคาจำหน่ายของเขานะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แล้วก็รุ่นนี้คันนี้นะคะ จะมีการบวกแพ็กเกจเข้ามาอีกนะคะ เป็นราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้มีการตกแต่งก่อนส่งมอบนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นรอบคันเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องเกดจะพาไปดูว่าตกแต่งอะไรบ้างนะคะ มา ตกแต่งอันนี้นะคะจะมาทั้งเซตเลยนะคะ ลูกค้าเป็นของ AKC ค่ะ เดี๋ยวน้องเกดจะพาให้ดูอย่างละเอียดว่า AKC เขาตกแต่งอะไรมาบ้างนะคะ ไอตัวคาดตรงนี้ก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ จะเป็นคาดสีดำเงานะคะ จะเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า Everest ตรงนี้นะคะ เป็นฟอนต์ของเขาเล็กๆนะคะ เป็นสีเทาค่ะ แล้วก็จะมีครอบตรงนี้ค่ะลูกค้า เป็นสีเงินนะคะทำให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นในในการเล่นของสีของตัวเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะครอบสีดำเงาค่ะ ครอบเข้ามานะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าค่ะ อันนี้มาทั้งเซตของ AKC เลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ติดมาเพิ่มนะคะ เป็นของ AKC เหมือนกันมาทั้งเซตของเขานะคะ อันนี้เป็นของครอบไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Everest สีแดงนะคะ ชิ้นนี้นะคะไม่ได้มากับเซตของเขานะคะ อันนี้เราทำการติดเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคิ้วกันศาสตร์ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ทำการแรปหลังคาดำนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็ใส่ครอบมือเปิดด้วยนะคะอ๋อไม่ใช่ครอบนะคะ อันนี้จะเป็นเบ้ารองนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็มีคำว่าเอเวอเรสต์สีแดงตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าเห็นใกล้ๆนะคะ มันจะมีแบบดูดูหรูๆหราๆนะลูกค้าไม่ได้เหมือนทั่วไปนะคะ ปกติเขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ แต่นี้เป็นสีดำเงา แล้วก็มีกิมมิคตรงนี้นะคะ มีลูกเล่นสวยเลยนะลูกค้าดูพรีเมียมมากๆค่ะ แล้วก็ตรงข้างๆของเขานะคะทำการครอบตรงนี้นะคะ หรือสเกิร์ตด้านข้างก็ได้นะคะ เราเรียกกันอย่างนี้ก็ได้เนาะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมกันด้านหลังต่อนะคะ ว่าทำการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะคะ ภายหลังของตัวรถนะคะนี่ มีครอบไฟหน้าก็ต้องมีครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ มีกันกระแทกตรงนี้นะคะ ติดตั้งมาเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็มีคำว่าเอเวอเรสต์ตรงนี้ด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะทำการติดตั้งสเกิร์ตของเขานะคะ มาเป็นเซตของเขานะคะของ AKC เหมือนกับด้านหน้านะคะ มาเป็นเซตแบบนี้เลยสวยนะลูกค้านี่ ก็ประมาณนี้ค่ะในการตกแต่งของคันนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ โทรมาสายตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า เก้า ห้า สาม เก้า สี่ สี่ นะคะ เบอร์น้องเกดเลยนะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ค่ะ ไม่ว่าทางไหนน้องเกดยินดีคอยรับบริการหมดเลยนะคะ หรือคอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องเกดต้องลาไปก่อนนะคะ ก่อนจะลาไปนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมารับชมกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ